อ่ำ กินข้าวบ่ลูก
กินกล้วย
กินป้อนกล้วยป้อนกล้วยลูกสาว
กิน ป้อนกล้วยน้ำว้า
ป้อนกล้วยน้ำทิพย์
นะ อืม
อ่ำ
น่ะ มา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 
เฮ้ย อืม
อ่ะอ่ะนะ อืมไปจากไป
อืมอืม อืม อืม
กินกล้วยก่อน
เข้าบ่ลูก
เบิ่งแม่เอาให้เบิ่งอ่ะอ่ะ อ่ะ อืม นั่งนี่ดี น่ะ เอาแม่แม่อีกแม่แม่อีกอ่ะ เอาลูกอ่ะ อืม เรียบร้อย โอ้ยหน่วยยังจะเปิด
หืม
ดีขนาด
กินเป็นหน่วยพุ่นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ ได้ล่ะป้า อิ่มแล้วไง อิ่มแล้วปะลูก
อ่ำ
อ้ำเด้ออ้ำ อ้ำ อ้ำแม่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 อืม แสบไร เบิ่งพอเบิ่งพอคนเบิ่ง ยิ้มบ้าน อืม
อืม เออ
ปากปากจน
อยากกินข้าว ป้อนกล้วยแทนซิรีแลก ที่แรกก็กินนั่นละไม่ครับป้อนอาหารเสริม ป้อนเสริมกล้วย
พอ ก่อนแต่เช้า
อืม
เหมือนละขาบ
ฮะฮะฮะ
หัวสูงลงหันเด้อ
อืม
นมเบิด อืม
อืมอืมอืม
เพิ่นหา
อยากได้นั่นอยากได้นี่แหละ
เอาพอแล้วเบิดแล้วเนาะเบิดหน่วยหนึ่งแล้วเด้นี่ เอาได้อิ่มแล้วเนาะ
อืม
แต่แกนมัน เออเสียจักก่อนเสียจักก่อน เบิ่งผู้อุ้ยติดตาติดเนี่ย เบิ่งความโอ้ยพอเอ้ย
อืม โอเค พี่ น้ำทิพย์ น้ำทิพย์เอ้ย
แน่มึงพอคนไม่แน่มึงพอคนเฮ้ย
น้ำทิพย์
อ่าอ่าเบิ่ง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 สภาพเบิ่งสภาพ
น้ำทิพย์ พี่น้องเอ้ย อืม
อืม
เฮ้ย ปีหนึ่งเอาออกนมบ่เนาะ
ฮะ
หรือ หรือปีครึ่งบ่จั่งเอาออกนม เฮ้ยเฮ้ย
หานม แล้วก็หานม
น้ำทิพย์
พุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งพ่อพุ่น
น้ำทิพย์พี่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 
จะจึงจะจะจึงจะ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 จึงจะ
พี่ ติดดุยเฮ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อืม พี่พี่พี่ ยาพ่อพี่พี่มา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 ไป หานาปะ หายาปะไปบ่
เนี่ยจูจูกินจูกันอ่ะอ่ะสนะ โอ้ยหลายจะกินน้ำ
เห็นน้ำ
กินกินกล้วยเลยกินน้ำ
เฮ้ย
กินน้ำก่อน หลากินน้ำก่อนเด้อ หลากินน้ำก่อนเด้อพอเด้
เฮ้ย
อ ไป
อู้อู้
ค่อยๆค่อยๆเป่าพุทโธพุทโธ
เฮ้ย
อ่ะกิน
คือลา เฮ้ยเฮ้ย
ร้อนหลายอากาศร้อนร้อนมัน
หอนเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
แดดก็แดด น่ะ เจ๊
อืม
เลย บ่มีแต่กล้วยเต็มหัว ผมก็ยิกๆ โอ้ยอัน เอื้อยนุ่นมาแล้วพุ่นมาแต่ดงพุ่นป้าแดดเนาะเว้ย แดดเด้แดดเด้ ไหนใครเหรอ แดดเนาะ ไปตลอด
เราไปโรงเรียนเนาะ ฮะฮะสุจาเร็ว สุจาเร็วสุจาพอสิลงคลิปแล้วสุจา
จ้ากันลูก จ้ากันพาแม่กันพาแม่กันโอ้ยอีหลาทูจ่าสวยๆเด้อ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 
สุจาสวยๆจ้าเร็วนี่นี่นี่
สวัสดีจ้า เร็ว
ฮะน้องสามสิบสุจาเร็วเร็ว
มาเด้อ
จ้า
จ้า
เฮ้ย เฮ้ยงามเลยเจ้า เฮ้ยคุณน่ะอ่ะอ่ะ ครับผม